วันนี้พามาอัปเดตการชำใบผีเสื้อราตรีด่างกันจ้า นะคะ ไปดูตามช่องต่างๆ ไปหาข้อมูลมาปรากฏว่า เขาบอกว่าสามารถชำใบได้นะคะ พี่หนิงก็เลยลองตัดใบมา 4-5 ใบนะคะชำใส่ไว้2แก้วแบบนี้นะคะ อันนี้ชำไว้ประมาณ1เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาลื้อไปพร้อมๆกันนะคะว่า น้องจะได้ผลลัพธ์ไหมนะคะ เพราะว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยลองนิดนึงมานะคะ เททรายออกนะคะ โดยการใช้น้ำเอาอันแรกยังไม่มีรากจ้านะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ใบยังสดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่อันนี้รู้สึกว่าจะแน่นๆนะคะ ออกยากนิดนึงนะใบนี้นะคะ โอ้โหนะ ดึงออกมาแล้วจ้านะคะ นี่ใบสุดท้ายนะคะ ดึงออกมาแล้วนะคะอุ้ยรากฟูมากเลย อันนี้คือรากฟูมากๆเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ดึงออกก่อนนะคะ เนี่ยมีรากบ้างไม่มีรากบ้างนะคะ ประมาณ4ใบ5ใบนี้นะคะ มีรากบ้าง เดี๋ยวมาดูแก้วที่2กันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ตัดช้ำแค่2ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะที่กำลังจะหลุดออกมาไม่มีรากจ้าเหมือนเดิมไม่มีรากนะคะ ใบนี้แน่นๆนะคะ น่าจะมีราก อุ้ยอันนี้มีรากยังไม่พอค่ะนะคะ มีหน่อด้วยนะคะ นี่มีหน่อด้วยนะคะ ออกหน่อมา2หน่อเลยนะคะ นี่ถือว่าได้ผลลัพธ์นะ เพราะว่าตัดมาแค่5ใบ6ใบเองนะคะ ลองดู อันนี้ไม่มีรากจ้านะคะ แล้วก็ใบเล็กนี่มีรากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกนะคะ ทั้ง3ใบนี้เลยนะคะ แต่ว่าทำคลิปไว้แค่2ใบนะ ไม่แน่ใจตอนแรกว่าน้องมีรากหรือเปล่านะคะ นะคะ มาดูกันวัสดุปลูกนะคะ พี่หนิงใช้ง่ายๆนะคะ กาบมะพร้าวสับนะคะ นิดหน่อยนะคะ กาบมะพร้าวสับนิดหน่อยเพื่อความชื้นแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ใบก้ามปูหมักใช้แค่3อย่างนี้เองนะคะ ลองก้นด้วยหินภูเขาไฟแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่1นะคะ นี่จะบอกว่าต้นนี้นะคะ หน่อออกมาแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราลงปลูกก่อนนะ รู้สึกว่าใช้แค่เนี้ยนะคะ รอบที่แล้วซื้อเป็นหัวมานะคะ จากที่เห็นเนาะหลายๆคนเห็นแล้วว่าพี่หนิงซื้อเป็นหัวมาแล้วลงปลูกวัสดุปลูกแบบนี้ปรากฏว่าน้องงามดีมากๆเลย พี่หนิงก็เลยลองใช้วัสดุปลูกนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการชำใบนี่ต้นที่2รากฟูมากๆเลยนะคะ ปลูกกันต่อนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูที่หลังนะคะ ใบที่2นี่รากแบบเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยนะคะปลูกแล้วก็กดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นะคะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่ลองไม่กล้าตัดเยอะนะ ตัดมาแค่ 5-6 ใบนะคะ มาชำก่อนนะคะ นี่กดแน่นๆน้องก็อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปรดน้ำกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ อยากมีเขาเรียกว่าผีเสื้อราตรี